สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบายครูโชคครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของปู่ย่าตายายพร่ำบอกทุกวัน ให้ถวายข้าวหนึ่งคำ น้ำหนึ่งแก้วทุกวัน บุญของการถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน ได้รับอานิสงส์ 10 อย่าง ท่านผู้ฟังครับ หลายคนคงเคยจะได้ยินเรื่องราวจากคุณตาคุณยาย หรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้าน ว่าการถวายน้ำหิ้งพระอย่าให้ขาด หรืออย่าให้แห้งเด็ดขาด เพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระนั้น มีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ สะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวายนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ การถวายน้ำหิ้งพระและก็ข้าวหนึ่งคำ สามารถทำได้ทุกวัน เพราะจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่น เปรียบเสมือนน้ำที่เราถวาย โบราณท่านว่านะครับ น้ำดื่มที่ควรนำมาถวาย ควรเป็นน้ำจากขวดที่เพิ่งเปิดใหม่ ไม่เคยมีการดื่มมาก่อน หรือน้ำสะอาดจากก๊อกน้ำที่กรองมาแล้ว ภาชนะที่ใส่ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน และเมื่อใช้เสร็จทุกครั้งก็ควรจะล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเติมน้ำใหม่ทุกวัน น้ำเก่าถวายเสร็จแล้วดื่มได้หรือเปล่า ท่านว่าน้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้วควรลาไม่ควรดื่ม นำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำ อานิสงส์ของการถวายคำข้าวหนึ่งคำ และการถวายน้ำหนึ่งแก้ว ท่านว่า ชีวิตจะทำอะไรก็ง่าย คล่องแคล่ว เหมือนสายน้ำ มีชื่อเสียง มีความสะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย มีอายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีพละกำลัง มีปัญญามาก และก็มีความสุข อย่างไรก็ตามหากสะดวกควรเปลี่ยนน้ำที่ถวายทุกเช้า เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับตัวเองในทุกวัน แต่ถ้าไม่สะดวกจะสุดแท้แต่ จะเป็น1 สัปดาห์ครั้งก็ได้ และที่สำคัญ ไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้งเหือดหมดแก้วไป ท่านผู้ฟังครับ การถวายน้ำพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์อย่างไรบ้าง ท่านว่า การถวายน้ำสะอาดใส่แก้วที่สะอาดสวยงาม ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ด้วยการถวายน้ำนั้นต่อหน้าพระพุทธรูปทุกวัน ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของเราผู้ที่จะถวาย จะถวายเวลาใดก็ได้ทั้งนั้น อานิสงส์นั้นจะเป็นคารวะปัจจัย ให้การเวียนว่ายตายเกิดของเรา ต่อไปเพื่อทำบารมีนั้น จะสะดวกคล่องตัวด้วยการไม่ขาดแคลนน้ำในการดำรงชีวิต ในขณะที่เราจะสร้างบารมีต่อไป ในขณะที่เราจะถวายน้ำนั้น เราควรจับแก้วด้วยสองมือ ยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย และกล่าวคำถวาย และอธิษฐานออกจากวัฏฏะ เสร็จแล้วก็จับแก้วด้วยมือทั้งสองเหมือนเดิม แล้วก็น้อมใจน้อมกายถวายน้ำ ไม่ควรใช้มือเดียวถวายและไม่ควรทำตัวแข็งตรง ดังนั้นในใจของเราจะต้องนอบน้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเรา ก็น้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน แก้วที่ใส่น้ำนั้นควรจะเป็นแก้วน้ำขนาดปกติ เป็นแก้วน้ำอย่างดีและก็สวยงามและสะอาด ควรหาซื้อมาใหม่ ควรเป็นแก้วที่ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนด้วย อย่าประหยัด ควรหาแก้วที่สวยงามสะอาดที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆและเมื่อแก้วใบนั้นเก่า หรือใช้ในการถวายน้ำมานานแล้ว ก็ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่ คำถวายน้ำพระพุทธเจ้าอานิสงส์ ท่านมีผู้ได้พูดเอาไว้ว่ามีอานิสงส์ทั้งหมด 10 ประการ ประการที่ 1 จะเป็นผู้ที่คล่องแคล่วว่องไว ประการที่ 2 จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ประการที่ 3 จะเป็นผู้ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์ ประการที่ 4 ปราศจากความกระหาย ประการที่ 5 เป็นผู้ที่มีบริวารมาก ประการที่ 6 อายุยืน ประการที่ 7 มีผิวพรรณผุดผ่อง ประการที่ 8 เป็นผู้ที่มีพละกำลังมาก ประการที่ 9 เป็นผู้ที่มีปัญญามาก ประการที่ 10 เป็นผู้ที่มีความสุขมาก อุทกปูชกะเถราปถาที่ 2 ว่าด้วยผลแห่งการถวายน้ำ ได้เขียนเอาไว้ดังต่อไปนี้ ข้าพระองค์ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระฉวีวรรณดังทองคำ เสด็จไปในอากาศเหมือนดวงไฟลุกโพลง เหมือนดวงอาทิตย์ ข้าพระองค์จึงเข้าฝ่ามือกรอบน้ำโยนขึ้นไปบนอากาศ พระพุทธเจ้าผู้มหาวีระทรงประกอบด้วยพระกรุณาเป็นฤาษีทรงรับแล้ว พระศาสดาพระนามว่าปทุมมุตตระ ประทับยืนอยู่ในอากาศ ทรงทราบความดำริของข้าพระองค์ จึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ด้วยการถวายน้ำนี้และด้วยการยังปีติให้เกิดขึ้น ท่านจะไม่ต้องเข้าถึงทุคติเลย แม้นตลอดแสนกัป ข้าแต่พระองค์ผู้จอมสัตว์ เชษฐาบุรุษของโลก ประเสริฐกว่านาระด้วยกรรมนั้น ข้าพระองค์ละความชนะและก็แพ้ แล้วก็บรรลุถึงฐานะอันไม่หวั่นไหว ในกัปที่ 6,500 ได้มีพระเจ้าจักรพรรดิสามพระองค์ มีพระนามว่าสหัสราช มีสมุทรสาครสี่เป็นที่สุด เป็นใหญ่กว่าชน คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา6วิโมกข์8อภิญญา6ข้าแต่พระองค์ทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนาข้าพระองค์ได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับการถวายข้าวพระพุทธกับการถวายน้ำหนึ่งแก้ว มีพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ได้เขียนเอาไว้ดังต่อไปนี้ว่า ตอนเพลวันนี้คณะญาติโยมใกล้วัด ได้มาร่วมทำบุญอุทิศไปให้ผู้วายชน ในโอกาสครบรอบ 50 วัน เมื่อเริ่มจะทำพิธี อุบาสิกาซึ่งเป็นเจ้าพิธีก็เข้ามาถามว่า จะถวายข้าวพระพุทธตอนไหน ผู้เขียนซึ่งปกติก็มิใช่เจ้าพิธี ก็ค้นหาในความทรงจำว่า มีกล่าวไว้ที่ใดบ้างหรือไม่ แต่ไม่เจอระเบียบพิธีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในความทรงจำ ดังนั้นจึงต้องว่าไปตามความเหมาะสมว่า ผู้เขียนถามว่า จัดข้าวถวายพระพุทธหรือยัง อุบาสกอุบาสิกาก็บอกว่าจัดเสร็จแล้ว และบอกว่าตั้งอยู่ที่หน้าพระ พางหันหน้าไปทางพระประธาน พิธีจัดในศาลาการประเรียน ดังนั้นพระประธานจึงอยู่ไกลออกไปจากแท่นอาสนะที่พระสงฆ์นั่งอยู่ ผู้เขียนจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปถวายก่อนเลย ข้าวถวายพระพุทธก็คือชุดอาหารพิเศษ ที่จัดไว้เพื่อถวายพระพุทธเจ้า โดยมากมักจะจัดใส่จานหรือถ้วยเล็กๆเป็นข้าวหนึ่งที่ อาหาร 2-3 อย่าง ขนมนิดหน่อย และก็น้ำหนึ่งแก้ว โดยการจัดสำรับทั้งหมดใส่วางไว้บนถาด หรือบางครั้งเจ้าภาพ ก็อาจจัดใส่หม้อและก็จานถ้วยโตๆตามปกติ ที่คนทั่วไปใช้รับประทาน ก็ไม่ถือว่าแปลกอะไร แล้วก็นำไปวางไว้เบื้องหน้าพระประธานในพิธี มีคำกล่าวถวายข้าวพระพุทธเป็นภาษาบาลีว่า อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอถวายน้ำข้าวพร้อมด้วยแกงอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า การจัดข้าวถวายพระพุทธนี้ก็เหมือนกับการจัดข้าวถวายผู้ตายที่ข้างหีบศพ การจัดข้าวถวายศาลพระภูมิตามบ้าน หรือการจัดข้าวถวายแม่ย่านางเรือ ความแปลกกันก็คือ ข้าวถวายพระพุทธจะไม่มีสุรา เบียร์ หรือสิ่งอื่นๆ ที่คิดว่าไม่เหมาะสมในการถวายพระ และจะไม่ถวายยามวิกาลคือหลังเที่ยง ส่วนข้าวถวายแบบอื่นมักจะมีบางสิ่งบางอย่าง นอกเหนือไปจากสิ่งที่ถวายพระและก็ถวายได้โดยไม่จำกัดเวลา ถามว่าในการทำพิธีจะถวายข้าวพระพุทธช่วงไหนดี ตามที่ผ่านๆมาก็ยังกำหนดเอาระเบียบพิธีแน่นอนไม่ได้ และการถวายข้าวพระพุทธมักจะเป็นความเชื่อของบรรดาญาติโยมมากกว่า การกำหนดจากพระสงฆ์ บางงานไปถึงเจ้าภาพก็จัดข้าวพระพุทธตั้งไว้หน้าพระพุทธรูปแล้ว บางครั้งเจ้าภาพก็ถามว่า จัดข้าวพระพุทธหรือไม่ ซึ่งโดยมากพระเถระก็มักจะบอกว่าจัดก็ได้ ไม่จัดก็ได้ตามสะดวกประมาณนั้น ตามความเห็นของผู้เขียน ถ้าจะถวายข้าวพระพุทธ ก็ควรจะจัดการไว้ให้เรียบร้อยก่อนจะเริ่มพิธี และนำมาตั้งไว้ที่หน้าพระพุทธรูปที่เป็นประธานในที่นั้น พอจะเริ่มพิธีก็กล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธ เสร็จแล้วก็เริ่มทำพิธีพระรับศีล แล้วก็กิจอื่นๆไปจนเสร็จพิธี โดยมีความเห็นว่าควรจะบูชาพระพุทธเจ้าก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับบางงานหลังจากพระเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว เจ้าภาพต้องการถวายสังฆทานเพิ่มเติม จึงนิยมถวายข้าวพระพุทธก่อนจะถวายสังฆทาน ซึ่งผู้รู้บางท่านบอกว่า ถวายพระพุทธเจ้าก่อนถวายพระสงฆ์ เหตุผลก็พอฟังได้เช่นเดียวกัน หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ต้องมีการลาข้าวพระพุทธด้วย ซึ่งมีคำบาลีว่า เสสังมังคลายาจามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอส่วนเหลืออันเป็นมงคล ซึ่งข้าวพระพุทธที่ลามาแล้วนี้ ถ้าเป็นถ้วยเล็กๆ ก็มักไม่ค่อยมีใครนำมากิน อาจจะให้เป็นทานต่อหมาแมวไก่กาตามสะดวก แต่ถ้าถวายเป็นชุดใหญ่ๆ ก็จะนำมาล้อมวงกินกันตามอัธยาศัย อันหนึ่ง บางงานลืมจัดข้าวพระพุทธ ขณะทำพิธีก็มีผู้อวดรู้บ้าง สอดแทรกเข้ามาว่าไม่มีข้าวพระพุทธ เจ้าภาพก็ต้องยุ่งยากไปหาถ้วยเล็กๆก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ทำให้วุ่นวายกันทั้งงานอย่างนี้ก็มี หรือบางงานพอใครทักว่าไม่มีข้าวพระพุทธ เจ้าภาพก็บอกว่าพระพุทธรูปฉันไม่ได้ ไม่จำเป็น ต้องตั้งให้พระคุณเจ้าฉันให้เต็มที่ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ ท่านผู้ฟังครับ พิธีกรรมทั้งหมดมนุษย์คิดขึ้นมา ถ้าเห็นว่าเป็นการยุ่งยากจนเกินไป ก็ควรปรับปรุงไปบ้างตามความเหมาะสม มิใช่อ้างว่า เขาว่า เขาว่า ร่ำไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ